เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้พบกับผม Jack 8879นะวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า
The Asylum.
The Asylum The Asylum อะไรสักอย่างเป็น map แนวถ้าตามจากที่แปลภาษาเขาเรียกว่า map ลี้ภัยโอเคแบบนี้เป็น map แนว horror นะซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะน่ากลัวสักขนาดไหนแต่จากความคิดเห็นผมนะครับผมว่าคิดว่าแบบนี้ก็คงไม่น่ากลัวขนาดนั้นหรอกว่า มันไม่ค่อยมีแบบผีอะไรที่ทำให้ผมกลัวได้สักขนาดนั้น โอเค เรามาเริ่มกันเลย <laughs> The Asylum
พี่
This is horror game which may
ใช้ได้ทุกแมปก็ไม่ได้
ประมาณว่าทำตามเกม เกมนี้มีฉาก jump scare และมี
เฮ้ย เฮ้ยตกใจ
เฮ้ย เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ย ใช้ได้
ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์
ใช้ได้ทุกแมป คลิปนี้คงมีแต่คำว่าใช้ได้
<laughs>
มันจะมี
โอเค ประตูนี้เปิดได้ไหมเฮ้ยประตูนี้เปิดได้
เอาเขียวเหรอ เอ๊ะมีกดแล้ว
เฮ้ยประตูนี้เปิดได้ อ๋อ เจอลูก
อะไรไม่เห็นมีผี
เริ่มมาก็เอากูแล้ว เริ่มมาก็เอากูแล้ว
เกมน่ารัก
The Asylum The Asylum แล้วเกมอินดี้เอาเอ้ยหายไปไหน Hello boy where are you
โอ้ยโอ้ยเยี่ยทำไมไฟดับ
อุ้ยเฮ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 ้ยอะไรวะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตรงนี้เปิดยังเอ่ย
ด็อกเตอร์ชิ
จะเปิดแล้วเฮ้ย
ตรงนี้มีแน่นอน มีแน่นอน jump scare หนึ่ง jump
ดูนี่นะ
พ่อมึงตกใจเสียงคนเปิดไฟฉาย
มือหมี มือหมี
ตะดำตะดำตะดำ
เฮ้ยใครทำเฮลบูบอย
ตะดำตะดำตะดำ
ไม่มีเลย ติดไหน
กูด่า แกก่อนนะมาดิมาอุ้ย แจ็คใจเย็นแจ็คมึงใจเย็นเย็น
เอาหาย
เฮ้ยไฟดับไฟดับ ไอเด็ก
เออผมเจอเฮลบูบอยอีกแล้วผสม
ไอผี
เทศแล้วก็เฮลบูบอยเน่าเลยเป็นสีดำอ่ะ
เอ้ยตกใจเลย เสียงอะไรอะ
เฮ้ย
พอมึงตาย
ผมนำเลยพี่
ถ้า jump scare กูด่าพ่อเนอะมา jump scare กูด่าพ่อมันดิมา มาดิเจออะไรไหมไม่เจอไม่เจอ โอ้บันไดอีกแล้วเฮ้ยเราวนกลับมาทางเดิมหรือเปล่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยพี่ติด
พี่มาดูเฮ้ย
อุ้ยเด็ก โอ้ย
โอ้ใครทำเพราะมะเขือเทศผมไม่ดีเลยนิสัยไม่ดี
เอเลนกูว่าเอเลน รูม13เข้าไม่ได้
ลุงนี่
เฮ้ยน้องน้องน้องอยู่ไหนอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยแจ็คใจอุ้ยเด็ก
พ่อ
เย็ดไหม เฮ้ยชิปเปิดได้บ่เปิดได้
ใช่
โอ้โอเคโอเค
หนึ่งนะ
เปิดได้บ่เปิดได้บ่ โอเคโอเค
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยนอ โอ้ย
โอ้ อยากนั่งมั่งเลยขอนั่งหน่อย
โอ้ย
วิวแชร์
เอาเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้เชี่ยแมน
อุ้ยเฮ้ยอย่าพิงอยู่ด้านหลัง
พี่ แสงไฟโคตรเยอะเลยนะพี่
โอ้ย
ดูนะ น่ากลัว
โอ้ย
โอ้
Hello man
อ้าวไม่ใช่
เอามาโอ้ตกใจโย
ถ้าผีของจริงให้ดู
อุ้ยมาสีเมียมึงเอ้ย
ต่อยกูไปเหี้ย
คำเนี้ยคำหยาบเซ็นเซอร์รัวๆ โอเคโอเค calm down แจ็ค calm down โอเค
นี่มาแล้ว
อยากรู้อ่ะทำไมทุกห้องมันต้องมีเตียงหมดเลยวะ
โรงพยาบาลเปล่าโรงพยาบาลล้างไง
นี่ด้านบนด้านบนไป
เอ้ยรอพี่ด้วยรอพี่ด้วย รอพี่ด้วย เฮ้ยเฮ้ยแจ็คทุกอย่างโอเคโอเคโอเค
ระบบนำ
โอ้ยเนาะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอยู่ข้างล่างอ่ะเฮ้ย
ไม่กลัวแล้ว โอ้โอ้อะไรอะไรอะไรเด็กเจ็บโอ้
พี่เฮ้ย เดด
พี่แจ็คมันคือไฟพี่
เดดเดด
มันคือไฟพี่อย่ากลัวพี่มันคือไฟมันคือไฟ
เฮ้ยพี่ว่าไม่ใช่อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เอ้าเดี๋ยว
นี่
นี่มันจุดเริ่มต้นเราหรือเปล่า จุดลิฟต์เราหรือเปล่า เอ้าตกตายไหมน่ะ
พี่ลงมาลิฟต์ดิ
ตายปะ ตายปะ
ตายพี่ไม่ตายครับ
เอาตัวพี่เด้งตัวพี่เด้งเป็นลูฟี่เลย
ตาย มันต้องลงมาแล้วก็ออกทาง
โอเคเฮ้ยทางขวาทางซ้ายเปล่าเอ้ยทางขวาทางซ้ายมีประตูเฮ้ยเปิดตาด่าพ่อเฮ้ย
ขวาซ้ายซ้าย
เปิดมาด่าพ่อ
ซ้าย
ด้านซ้ายด้านซ้าย เฮ้ยเปิดมาด่าแม่โอเคไม่ได้
อ้าว น่าจะใช่มั้ง
เออ
เอ๊ะ
เออตรงนี้มีประตู
ตรงนี้มีประตูเอ้ยเปิดได้เปิดได้
เออโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยประตูล็อกเยอะจังวะ
โอเคแจ็ค เฮ้ยเปิดไปได้เฉย
นี่ออกได้แล้ว ว้าว
แค่นี้
ไอ้บ้านผี
จบแล้ว
ชนะ
โอ
นี่เหี้ยอะไรวะเนี่ย
้ แค่นี้
พี่มันมีฉากนั้นมันมีฉากด้วยพี่ต้องดู
ฉาก cutscene ว่ะฉาก cutscene ถ้า jump scare กูต่อยอ่ะมึงมาดิ
โอ้โอ้
เท่เขาเท่เลยอะ
เฮ้ยตกใจอ่ะอุ้ยตกใจตบมือ ตบมือมากๆเลย ตกใจมากโอ้ตกใจ
น่ากลัว
โอเค
โอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
โอเค ขนลุกอยู่ โอเคโอเค
ไม่
เวละ เฮ้ยยังไม่จบเหรอ
มีแน่นอนด้านหน้ากูนี่แหละจำสแกนแน่นอน
เฮ้ยอย่าจำอย่าจำ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
แล้วพี่แล
อย่าจำนะมึงจำกู้ต่อยนะ
ว
มันต้องการลูก
เฮ้ยรอยตีน
เอาเร็ว
พี่มีรอยตีนตรงเลือดด้วยมาแล้ว
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย map นี้พี่ให้ผ่าน
มี chapter 1ก็แปลว่ามันต้องมี chapter 2
เฮ้ยพี่ให้ผ่านพี่ให้ผ่านพี่ให้ผ่าน
ลงมันอ่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่ารักกันชอบกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดผมก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมไปละสวัสดีครับ